มื้อนี้ก้อยกุ้งฝอยพ่อแม่พี่น้อง มาแซ่บมาโน่หลังเลิกงานนำกันค่ะ มากินส้มนำกันพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อ มือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งจับอันโบมันก็เลยทุลักทุเลเนี่ยค่ะ โอ้ย มากินส้มแซ่บๆนำกันค่ะ อันนี้เป็นกุ้งฝอยจ้าเวียดนามพ่อแม่พี่น้อง เป็นไงล่ะ พอได้กินส้มพ่อแม่พี่น้องพอได้มีอยู่มีกินค่ะ แซ่บหลายๆอืม อืม แซ่บคักหลายๆค่ะ มาเด้อมาเด้อ มาแซ่บมานัวนำกันค่ะ กินส้มยามดึกพ่อแม่พี่น้อง กินส้มค่ะ ไม่ได้กินแล้วนอนไม่หลับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม แซ่บไปแล้วค่ะ มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ยังไม่เคยได้กินเลยเหิงแล้วค่ะ ตอนยังน้อย เคยกินก้อยปลาซิวเพื่อนพี่น้อง ในความรู้สึกประมาณ หกเจ็ดขวบประมาณนี้แหละค่ะ ในความรู้สึกคือแบบ อันนี้เป็นก้อยดิบเลยค่ะ ในความรู้สึกคือแบบมันแซ่บหลายๆพ่อพี่น้อง ตั้งแต่นั้นมาไม่เคยได้กินอีกเลยค่ะ มีมีมีอย่างนี้ที่เยอะกินค่ะ ก้อยปลาซิวค่ะพ่อพี่น้อง ก้อยปลาซิว เยอะกิน ในความรู้สึกคือ มันแซ่บหลายๆค่ะตอนยังน้อยนะ เอา ก้าละเอ็ดหนึ่งนาที ตอนนี้สองนาทีกว่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปก่อนได้บ่ <laughs> เว้าเว้าไปทั่วทิศทั่วแดนแล้ว โอเค แล้วมาแซ่บมาโนนำกัน อยู่ดีมีแห้งค่ะพ่อแม่พี่น้อง นั่นเลยค่ะอยู่ดีมีแห้งนี้ สำคัญที่สุดค่ะ ขั้นนั้นเจ็บป่วย ทำงานก็ไม่ได้ เงินก็ไม่ตามมา อยู่ดีมีแห้ง ทุกสิ่งทุกอย่างจะตามมาค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่พ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ทั้งขาเก่าขาจรค่ะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามไม่ได้ค่ะเด้อ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ค่ะ อยู่ดีมีแห้งค่ะ สวัสดีค่ะ กินส้มค่ะ กินส้ม กินส้มยามดึก มือสั่นขนาดค่ะ